ชีวิตแล้วก็เรื่องถนนปลอดภัยนะเจ้าเป็นเป็นสมัยสมัยไปเนาะ เจ้าที่เฮาเฮาได้ทำ แล้วก็สิ่งแวดล้อม นะเจ้าตอนนี้ก็ คือเจ้าเนี่ยคิดว่าการทำงานเนี่ยถ้าเฮาทำโดยที่ว่าเฮาอยากคนเดียวหมดอีเนาะเฮาก็ เจ้าบ้านก็บ่มีส่วนร่วมเนาะ
ครับ
เองเนี่ยเจ้าว่ามันมันบ่ใจตัวตนของเขาเนาะต้องต้องให้เขาคนที่เจ้าบ้านแต่ๆเนี่ยหมู่แต่ละหมู่เนี่ยได้ทำด้วยตัวเอง อย่างแต่ก่อนข้าเจ้าก็สนับสนุนหมู่ห้าเนาะหมู่ห้าบ้านไหลห้วยนี่นะเจ้าที่ถ่ายไปเมื่อกี้น่ะ นะเจ้านี่ก็ได้ทำ เอ็ม โอ ยู กับแม่โจ้เนาะแล้วก็ทำเรื่องของอาชีพ ก็ได้ลงสีพลังแสงพลังโซลาร์เซลล์นะเจ้า ก็ราคาก็เยอะพอสมควรเนาะเป็นล้านกว่าบาทนี่นะเจ้า
อืม อืม
ตั้งที่ในหมู่บ้านเลยเปิ่นก็สามารถใจให้เจ้าบ้านนะสีเข้าสีหยังนี่นะเจ้าถึงวันนี้ก็
อืม
ลงสีก็ยังใจได้อยู่นะเจ้าอันนี้คือหมู่ห้าเนาะเขาก็จะส่งเสริมเปิ่นผู้ใหญ่แม่หญิงเนาะ เปิ่นก็
อ๋อหมู่ห้ามีโรงสีเหรอครับ
เจ้ามีลงสีโซลาร์เซลล์เจ้าอยู่ท้ายหมู่บ้านเลย
อืม
นี่นี่เขาได้จากแม่โจ้มาเจ้าพอดีเจ้ากับมีเอ่ออย่าเป็นเครือข่ายกับแม่โจ้แก่เขานี่นะ ก็อาจารย์อะไรอย่างก็ยังรู้จักกันเนาะก็ทำอย่างเขาก็ เอ่อช่วยเหลือกันนี่นะเจ้าเวลาเขามีอย่างเปิดก็อย่าได้มาหาเขาอย่างเช่นว่า สูงอายุอย่างนั้น เยี่ยมแล้วมาถ่ายทำนะเจ้าตีเอ่อ หน้าหมวดการทางนะเจ้าเรื่องของถนนปลอดภัยที่เขาได้เป็นเป็นน้ำร่อง ตอนนั้นรัฐบาลก็ยังไม่ได้ประกาศเป็นวาระแห่งชาติเตือนะเจ้าเขาก็ทำไปหลวงหน้าแล้วอีเนี่ยคือเจ้าคิดว่าเออตำบลเฮานี่มันน่าอยาก คือเจ้าบ้านเนี่ย เกิดอุบัติเหตุหนักหมวกกันน็อกก็บ่ใส่เวลาเกิดอุบัติเหตุปุ๊บ เสียชีวิตหรือว่าพิกลพิการเนาะก็ เดือดร้อน
เป็นภาระ
บางคนพรบบ่ทำเลย
ใช่ครับ
นะเจ้าเขาก็รณรงค์เรื่องพรบเรื่องสวมหมวกกันน็อกร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะเจ้าก็เป็น เอ่อพอเขานำร่องและเสร็จ จังหวัดไม่จริงหูเรื่องนะเจ้า <laughs> จังหวัดนี่ป้องกันจังหวัดยังบ่ฮู้เลยว่าเขาเนี่ยหยังนะ
ครับครับ
บอกนายกเนี่ยนี่มานี่นะทางขยะเรื่อง อันยังเรื่องถนนปลอดภัยบ่เคยได้รับงบประมาณจากทางราชการฮื้อเลยนะ จังหวัดบ่เคยได้มาสนับสนุนนะบ่เหมือนมาเดียวนี่นะ
ครับ
มาเดียวนี่จะได้เขาจะฮื้อเนาะ ของสจลนั่นนะเจ้า
ครับครับ
มาเดียวนี่เฮาเฮาก็บ่เคยได้เลยแต่เฮาทำด้วยที่ว่าเฮาบ่ต้องมีงบประมาณหยังเลยนะเจ้าโดยการที่ว่าเฮารณรงค์เนาะเฮาก็มีเครือข่ายอย่างพอดีรองหนึ่งเนี่ยเปิ้นก็ทำงานอยู่กู้ภัยสองดวงใจ เออตอนเดียวก็เอ๊ะหนึ่ง ไอ้เนี่ยจะได้ดีนายกหันเขาเนี่ย ตู้หนอง
ก็ ได้เยอะพอสมควรครับ
ยี่สิบนะครับ
อันนี้
รางวัลที่สำคัญไม่อย่างห้องนะครับเนาะ
รางวัลที่สำคัญก็น่าจะมีเรื่องวัฒนธรรมก่อนนะเจ้าเรื่องวัฒนธรรมเนาะเราทำเกี่ยวกับ
หยิบมา
วัฒนธร ธรรมของตำบลบ้านหนุนนะเจ้า เขาจะจัดงานทุกปีเลยงานของวัฒนธรรมตำบลบ้านหนุนเนาะเป็นวิถีชีวิตนี่นะเจ้า พอดีเขามีศูนย์วัฒนธรรมตำบลอยู่ที่ โรงเรียนบ้านหนุนใต้เดิมนะเจ้า ซึ่งตอนนี้เขา โรงเรียนบ้านหนุนใต้เดิมเนี่ยตอนนี้ยุบแล้วนะเจ้าเนาะนาออนโรงเรียนบ้านหนุนใต้ก็จะไปเรียนรวมกับโรงเรียนบ้านหนุนเหนือ โรงเรียนชุมชนบ้านหนุนเหนือเขาก็เลยขอใจ โรงเรียนบ้านหนุนใต้ทั้งหมดเลยนะเจ้า พื้นที่โรงเรียนบ้านหนุนใต้เดิมเนี่ย มีอาคารอยู่ประมาณห้าหกอาคารเนาะเขาก็เลยขอใจจาก ตอนนี้เขาก็ได้รับการอนุมัติ ซึ่งอบตบ้านหนุนได้เป็นผู้ดูแลศูนย์ของโรงเรียนบ้านหนุนใต้เดิมเขาก็จัดเป็นศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านหนุนใต้ บ้านหนุนใต้นะเจ้าเราก็จะมีกศน อยู่ในบริเวณนั่นนะเจ้าเราก็จะมี
กอง
ศูนย์เรียนรู้
กองทุนเนาะ
ศูนย์เรียนรู้นะเป็นเนาะ
ศูนย์เรียนรู้เทคโนโลยี
ศูนย์เศรษฐกิจพอเพียงอยู่ที่โรงเรียนบ้านหนุนใต้เดิมนั่นนะเจ้า ตอนนี้
กองทุนกองทุนหมู่บ้าน
เจ้ากองทุนหมู่บ้านซึ่ง ในเรื่องวัฒนธรรมนี่ก็ที่เขาได้รับรางวัลกับสามสี่ปีซ้อนนะเจ้าจากกระทรวงวัฒนธรรมนะเจ้า เราหลังจากนั้นแล้วก็จะมี
รางวัล
รางวัลของ อันนี้ก่อนเนาะ
ครับ
อันนี้ก่อนเจ้าอันนี้เป็นของ
สตรีดีเด่น
กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของชาตินะเจ้า เป็นสตรีดีเด่นด้านการบริหารงานการปกครองท้องถิ่นนะเจ้าประจำปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
ประทับใจอย่างที่สุดฮะรางวัล
น่าจะเป็นอันนี้นะเจ้า ตอน
สตรีดีเด่นเหรอ
สตรีดีเด่นเจ้าก็พอดีว่าตอนนั้นอันท่านรองสมสุขเนาะ เป็นรองผู้ว่านะเจ้าก็ได้เปิดกระเจิญข้าเจ้าไปตีเอ่อวันนั้นเขาจัดงานวันสตรี สากลจังหวัดแพร่นะเจ้าไปตี โรงเรียน ตีตีเด่นใจนะเจ้าโรงเรียน วิไลเกียรติอุปถัมภ์นะเจ้าเป็นกับสตรีทางจังหวัดก็ไปจัดงานที่ฮั่นเนาะเป็นกระเจิญข้าเจ้าไปก็ได้ไปอู้อีนะเจ้าเนาะได้ไปอู้ในความภาคภูมิใจในรางวัลที่เขาได้รับอีนะเจ้า อันนั้นเมื่อปีห้า ห้าเก้าใช่ไหม
ครับครับ
ห้าเก้าเจ้าแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นรางวัลของ เหมือนกันเจ้าอันนี้ห้าสี่นะเจ้าที่ข้าเจ้าได้จาก ที่มีผลงานดีเด่นสตรีและครอบครัวประจำปีห้าสี่นะเจ้าอันนี้ได้รับของนายกหญิงลักษณ์นะเจ้าสมัยนายกหญิงลักษณ์นะเจ้า ก็น่าจะได้อยู่สองปีนะเจ้าเรื่องของสตรีที่เขาได้ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของท้องถิ่นนะเจ้า แล้วก็จะมีรางวัลที่ แห่งความภาคภูมิใจแห่งอันนึงก็คือน่าจะเป็นรางวัลของ Zero Waste เนี่ยนะเจ้า Zero Waste นะเจ้าประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดนะเจ้าที่เขาได้ สนับสนุน หมู่บ้านบ้านหนุนเหนือหมู่ที่สิบนะเจ้าซึ่งในในส่วนนั้นของหมู่ที่สิบก็ได้รับรางวัล อันนี้
นี่ล่าสุดที่ไปรับ
ล่าล่าสุดที่ไปรับนะเจ้าปีสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะเจ้า ซึ่ง สถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาตินะก็มอบโล่ประกาศเกียรติคุณนี้ให้กับอบตบ้านหนุนนะเจ้าไว้นะเจ้าซึ่งเขาก็จะมีการรณรงค์ เริ่มตั้งแต่ปีพศอะไร
ก็คือทำ
ทำ
ตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยหกสิบ หกเอ็ดหกสอง
เจ้าน่าจะหกสิบเอ็ดหกสิบสองเนี่ยนะเจ้ามาเรื่อยๆเนาะก็ตอนนั้นเนี่ยยัง รัฐบาลยังบ่ได้ประกาศเรื่องถนนปลอดภัยเป็นวาระแห่งชาติเตือนะเจ้าข้าเจ้าก็คิดว่า เรื่องเหล่านี้เนี่ย เจ้าบ้านเนี่ยนะเจ้าน่าจะมีส่วนร่วมเนาะข้าเจ้าก็หันไป ว่า คนตำบลบ้านหนุนเนี่ยเมื่อเกิดอุบัติเหตุโดยเฉพาะรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยนะเจ้า จะ ความรุนแรงต่อชีวิตและทรัพย์สิน เวลาไปโรงพยาบาลปุ๊บเปิดกดคอมพอเนาะโรงพยาบาลนะเจ้าปรากฏว่ารถคันนี้บ่มีพรบ นะเจ้าหมวกกันน็อกก็บ่ได้สวมก็เลย ติดต่อนะเจ้าผ่านไปทางบริษัทกลาง นะเจ้าซึ่งเปิดมีสำนักงานอยู่ที่จังหวัดแพร่นะเจ้า เพื่อ